สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องตัวอย่างการสืบค้นเพื่อหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตค่ะ สมาชิกกลุ่มเรามีดังนี้เลยนะคะ 1. เด็กหญิงเขมจิราบุญลือ เลขที่ 33 2. เด็กหญิงชนิดาภางามทองประกาย เลขที่ 35 3. เด็กหญิงพิญญาพัฒน์สุรพล เลขที่ 37 และเด็กหญิงอนุธิดา ปัญญาสิริพงศ์เลขที่ 40 ค่ะ การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เป็นวิธีการสืบค้นด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นแหล่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญและใหญ่ที่สุด มีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาแทบทุกวินาที การสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตควรดำเนินการดังนี้ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ของการสืบค้น ทำให้สามารถกำหนดข้อมูลที่สืบค้นแคบขึ้น 2. ประเภทของข้อมูลที่สามารถสืบค้นได้ ข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตมีมากมายหลายประเภท 3. อุปกรณ์และความรู้ที่ใช้ในการสืบค้น จะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต
4. บริการอินเทอร์เน็ต บริการที่สามารถช่วยในการสืบค้นข้อมูล ซึ่งมีมากมายหลายบริการ 5. เครื่องมือหรือโปรแกรมสำหรับค้นหา ที่ให้บริการในการสืบค้นข้อมูลโดยเฉพาะ
ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต เป็นสื่อกลางในการประกอบธุรกิจ มีแม่ค้าพ่อค้าหลายคนใช้โลกออนไลน์ในการขายสินค้าของตัวเอง โดยไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างแรงงาน ไม่ต้องใช้ทุนเยอะก็สามารถทำกำไรให้แก่ตัวเองได้แล้ว ทำให้ผู้คนทั่วโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ สังเกตได้ว่าปัจจุบันได้มีหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารทั้งเฟซบุ๊ก อีเมล ไลน์ และช่องทางผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย สร้างความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ห้องสมุดที่รวบรวมสาระทั่วโลกมาไว้ที่เดียว ไม่ว่าคนเราจะต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม สามารถเข้ามาค้นหาได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
โทษของอินเทอร์เน็ตก็คือ ไม่มีระบบจัดข้อมูลที่ดี เสี่ยงต่อการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น เพลง หนัง เติบโตเร็วเกินไป เสี่ยงต่อการโดนโจรกรรมข้อมูล การโจมตีจากไวรัส แฮกเกอร์ และภัยคุกคามทางไซเบอร์ มัลแวร์ ข้อมูลบางอย่างอาจไม่จริง ต้องดูให้ดีเสียก่อน อาจถูกหลอกลวง โจมตี โฆษณาชวนเชื่อ กลั่นแกล้งจากเพื่อนใหม่ เช่นการตัดต่อรูปเพื่อการอนาจาร
คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ควรปฏิบัติมีดังนี้ 1. ใช้ถ้อยคำที่สุภาพในการสื่อสารและใช้งานบนอินเทอร์เน็ต 2. หากพบข้อความหรือรูปภาพที่หยาบคายบนอินเทอร์เน็ต ควรแจ้งผู้ปกครองทันที 3. ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตในการละเมิดสิทธิของผู้อื่น 4. ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว 5. ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตทำร้ายผู้อื่น
6. ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตหลอกลวงผู้อื่น 7. ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ 8. ควรเคารพข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตที่ให้ไว้กับผู้ปกครอง 9. ใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในทางที่ถูกต้อง
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ